เมื่อวันที่8มากราบหลวงตานะคะหลวงตาให้ดูตัวเงียบกับตัวที่คือให้อยู่ที่ตัวเงียบให้ไม่ไปอยู่ที่ตัวเคลื่อนไหวอะค่ะ ก็ยังอยู่ในขั้นปฏิบัติอยู่
ปฏิบัติอยู่ก็ดีแล้วความจริงอ่ะ ดีแล้วแต่ตรงในรายละเอียด ที่มันละเอียดเข้าไป ถึงใจมันยังไม่ถึง มันไปเป็นตัวสังขารดิ้นรนค้นหาปรุงแต่ง ซะมันเข้าไม่ถึง มันดิ้นรนค้นหาปรุงแต่ง อยู่ข้างในลึกๆมันไม่ถึง
ก็รู้สึกได้ค่ะว่า มันจะไปจับ ความรู้สึกหรือตัวสังขารอยู่จะเห็นสองตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ คือตัวที่นิ่งเนี่ยมันจะได้ยินเกือบตลอดตอนนี้ตื่นเกือบตลอดทั้ง
ก็ไม่มีใครไปรองรับมัน
ค่ะ
ไอ้จิตที่มันดิ้นรนค้นหาดิ้นรนปรุงแต่งเนี่ย มันเป็นมันอยู่อย่างนั้นแหละปล่อยมันก็เป็นมันอยู่อย่างนั้นแหละไม่มีใครไปรองรับมันไม่มีตัวเราไปรองรับไม่มีใครไปรองรับมันไม่มีใครคิดไปทำลายมัน
ค่ะ
มันก็ดิ้นรนอย่างเก้อเก้อเหมือนลมเนี่ย ตอนเนี้ยอากาศหน้าหนาวลมแรง ลมฟ้าลมฝนด้วยแล้วก็ลมหนาวผสมกัน ลมพัดอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครไปรองรับลมนั้นไม่มีตัวเราเข้าไปรองรับลมคือ ไปรองรับคือ หงุดหงิดไม่พอใจกับลมหนาวที่พัดมา หรือมีความยินดีพอใจหรือไม่พอใจดิ้นรนผลักไสลมหนาว ไม่อยากให้มัน มีลมพัด มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติภายในใจเราเนี่ยมันดิ้นรน ปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาเราบอกมันดิ้นรนปรุงแต่งกระเสือกกระสนดิ้นรนปรุงแต่งดิ้นรนค้นหาตลอดเวลามันก็เหมือนกับลมหนาวพัดมาเนี่ย ก็ มันก็เป็นธรรมชาติ มันเป็นความเคยตัวเคยใจ เป็นธรรมชาติแต่ไม่หลงไม่ดับไม่หลงไม่กับเขาไม่ไปรองรับเขาไม่มีตัวเราไปรองรับ ปล่อยเขาเกิดดับอย่างเก้อเก้อ เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีตัวตนเราไปรองรับมันก็จะพ้นทุกข์
ค่ะค่ะ ก็จะนำไปปฏิบัติต่อค่ะแต่ว่าจะพบว่าพอสติมันเริ่มนิ่งมันจะเห็นเยอะ เห็นเยอะและเห็นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกเหมือนที่หลวงตาบอกค่ะว่าพอมันเยอะปุ๊บเนี่ยบางทีใจมัน เหมือนไม่รู้จะยังไงดี
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ยัง ค่ะ
มันก็
ก็เห็นมัน
อุ้ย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 อะไรในใจเนี่ยอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย
ค่ะ อุอีอุอีตลอดเวลาเลยค่ะ ค่ะ
อุ้ยอุ้ยเออาอุ้ยอะไรน้องนิมก็ว่าเออาอุ้ย อะไรทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันก็ดิ้นรนค้นหาปรุงแต่งพยายามอะไรอยู่ทั้งวันทั้งคืน แต่ก็เห็นว่ามันเป็นสังขารเป็นสังขารเกิดเองดับเองเป็นสังขารเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรกับอะไร
ค่ะ
กับสังขารนั้นมันก็จะพ้นทุกข์
ค่ะ
รู้แจ้งแก่ใจว่าไม่มีใครไปอะไรอะไรกับสังขารในใจนั้น
ค่ะ
เห็นว่ามันเป็นสังขารเห็นว่ามันเป็นสังขารปัญญารู้แจ้งว่าเป็นสังขารมันจะเออาวีอูยังไงก็ได้ดิ้นรนยังไงก็ตามก็เป็นสังขาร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 ตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา
ตรงนี้เห็นค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการเกิดดับเห็นการเกิดขึ้น
อะ นั่นแหละ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันจะยากมากเลยละเอียดไม่ค่อยจะเห็นกัน มันแอบแฝง มันมีความคิดความรู้สึกความปรุงแต่งความยึดถือแอบแฝงไว้ในใจลึกๆเอาตัวเราเข้าไปกระทำ
อันนี้รู้อยู่ค่ะ
เอาตัวเราไปรู้ไปเห็น ด้วยความอยากได้ อยากเป็นอยากรู้อยากเห็นอยากบรรลุอยากสำเร็จอยากนิพพาน
อันนี้ทราบ
แต่มันไม่เห็นว่าไอ้ความคิดความปรุงแต่ง ที่เอาตัวเราโถมเข้าไปทั้งตัวเนี่ยไปดิ้นรนไปค้นหาไปปรุงแต่งไปพยายามเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง ไม่มีตัวเราไปนิพพานไม่มีตัวเราไม่นิพพาน มันมีแต่สังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นอยู่ในเกิดจากความไม่มีอะไรหรือเกิดจากความว่างและดับไปในความว่าง ธรรมชาติมีแค่นี้เองภายในใจเราภายนอกก็เหมือนกัน เหมือนลมพัดมาเนี่ยลมก็พัดมาผ่านความว่างมา แล้วก็ดับหายไปในความว่างแล้วก็มีลมพัดมาใหม่ พัด ในความว่างในอากาศที่ว่างเปล่าแล้วก็หายไป แล้วก็มีลมพัดก็มาใหม่อีกพัดมาในอากาศที่ว่างเปล่าแล้วหายไป ไม่มีลมเนี่ยพัดมาในอากาศที่ว่างเปล่าลมก็ไม่มีลมไปได้อะไรอากาศก็ไม่ได้อะไรกับลมจากลม ลมก็ไม่ได้อะไรจากอากาศ มีแต่ลมพัดผ่านอากาศแล้วก็หายไป ลมพัดผ่านอากาศแล้วก็หายไป อากาศไม่ได้อะไรจากลมลมก็ไม่ได้อะไรจากอากาศ ในใจเราก็เป็นอย่างเงี้ยใจเป็นความว่างเปล่าเหมือนกับอากาศ เหมือนกับว่างความว่างธรรมชาติ อาการในใจทุกปัจจุบันขณะ ก็เปรียบเหมือนลมที่พัดมาลมแรงลมค่อย ลมร้อนลมเย็น ลมที่ถูกใจลมไม่ถูกใจ มันก็ผ่าน ความว่างเปล่าของใจไป ไม่มีอ่ะ ความว่างของใจ ก็ไม่มีตัวตนไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากลม ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากการ รู้แจ้งว่ามีลมพัดผ่านใจที่ว่างเปล่า ลมหรืออาการของใจอ่ะก็ไม่ได้อะไรจากใจที่ว่างเปล่า ไม่ได้อะไรจาก ความรู้แจ้ง มีแต่ความรู้สัจธรรมความจริงว่าลมก็พัดมาในความว่างไม่มีใครได้อะไรจากลมลมก็ไม่ได้อะไรจากความว่าง ความว่างไม่ได้อะไรจากลมไม่มีใครได้อะไรจากลม และไม่มีใครได้อะไรจากความว่าง ไม่มีใครได้อะไรกับจิตที่ปรุงแต่งและไม่มีใครได้อะไรกับใจที่ว่างเปล่า ไม่มีใครได้นะไม่มีตัวเราถ้ารู้สึกว่ามีตัวเราได้เนี่ยมันอวิชชาตัณหาอุปทาน มันเป็นความหลงยึดมั่นถือมั่น มันไม่มีตัวเราอะได้อะไรจาก อาการของใจที่พัดผ่านมาเหมือนลมที่พัดมาในความว่าง แล้วไม่มีตัวเราไปได้อะไรจากใจที่ว่างเปล่า ถ้ารู้สึกว่ามีตัวเราอะ ไปได้อะไรจากความรู้ความเห็นความเข้าใจอย่างเงี้ยไอ้นี่มันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน เป็นความยึดมั่นถือมั่นเป็นความหลงผิด ต้องเห็นสัจธรรมความจริงว่า มีแต่สังขารเกิดเองดับเอง เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรหรือเกิดมาจากใจที่ว่างเปล่าแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไรแล้วก็เกิดใหม่อีก สังขารมันก็เออาวีวีวีอะไรในใจตลอดเวลาแหละ เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไร ไม่มีตัวเราไปได้อะไรไปเป็นอะไรไปถึงอะไรเพราะตัวเราไม่มีมาแต่แรกมีแต่สังขารเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับไปในความไม่มีอะไรแต่ความไม่รู้สัจธรรมความจริงอ่ะไม่รู้แจ้งเป็นอวิชชาก็ไปหลงยึด ว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราไปหลงยึดวิญญาณอ่ะ หลงยึดถือวิญญาณธาตุ ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา มาตั้งแต่เริ่มมีวิญญาณธาตุเกิดขึ้นมาในจักรวาลนี้ในธรรมชาตินี้ก็หลงยึดมาเป็นของเรามาเป็นตัวเรามาเป็นของของเรา แล้วพอมารวมกับขันธ์ห้าก็มายึดเอาขันธ์ห้าเป็นตัวเรา ยึดเอารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาเป็นตัวเรา เวลาไปรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เลยยึดเอาว่าตัวเราเป็นคนรู้ พอยึดเอาตัวเราเป็นคนรู้มันก็เลยตอนนี้ยึดในสิ่งที่ถูกรู้ แล้วพอมาปฏิบัติธรรมมันก็ยึดว่าเราจะได้อะไรจะเป็นอะไรเราจะนิพพานเราจะบรรลุอรหันต์ เราต้องเห็นว่าความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง เป็นสังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไร ไม่มีตัวเราอ่ะเป็นความไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีตัวเราเป็นความปรุงแต่ง มีหลายคนปฏิบัติผิดแล้วพยายามมโนสร้างว่าให้เราอ่ะกลายเป็นความว่างเปล่าเป็นความไม่มีอะไร แล้วเอาตัวเราอ่ะไปดูความปรุงแต่งดูสังขารในใจแต่เราเนี่ยกลายเป็นความว่างความไม่มีอะไร มันก็เลย กลายเป็นโลก ทำให้รู้เฉยๆรู้ว่างรู้อะไรก็รู้เฉยๆรู้ว่างกลายเป็นโลก มันแตกต่างจากคนที่ก็สิ้นยึดมีแต่สังขารเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองในใจที่ว่างเปล่าใจที่ว่างเปล่าก็ไม่ได้ยึดสังขารสังขารก็ไม่ได้ยึดใจไม่มีใครไปยึดสังขารและไม่มีใครไปยึดถือใจที่ว่างเปล่ามีแต่สังขารเกิดเองดับเองในความว่างเปล่า ท่านก็บรรลุอรหันต์ไป ของโยมเนี่ยคือเอาตัวเราเนี่ย มีแอบแฝงลึกๆไว้ในใจว่ามีตัวเรา แล้วเอาตัวเราไปกระทำ
ค่ะ
เอาตัวเราไปดูไปรู้ไปเห็น โดยหวังคาดหวังว่าตัวเราจะนิพพาน
ค่ะอันนี้รู้สึกได้ค่ะ
แล้วโยมก็ยังไม่รู้ตัว
อันนี้รู้
ตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานเพราะความไม่รู้ตัวเนี่ยว่าโยมไปกระทำแบบเนี้ยแล้วแอบมีตัวตนอยู่ในใจลึกๆแล้วก็มีการแอบ ดูรู้เห็นแอบกระทำเพื่อ มีตัวเราเนี่ย เข้าไปมีส่วนได้เสีย
ค่ะ คือโยมเหมือนมีความตั้งใจพอความตั้งใจก็เลยกลาย
แล้วก็ความตั้งใจก็ใครแล้วก็ตัวเราที่ไหนที่เรายึดถือตัวเราว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจ
ใช่ค่ะ
ไปกระทำเพื่อตัวเราสำเร็จตัวเรานิพพาน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่สิ้นความยึดบ้านถือบ้านเพราะว่ามันเอาตัวเราไปกระทำ
ค่ะ ต้อง
ตรงนี้ยากที่สุดในบรรดาการปฏิบัติทั้งหมดที่หลวงตาเห็นมา
ทิ้งความ
คือทุกคนเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากมันยึดเราเป็นตัวเป็นตน ยึดว่ามีตัวตนของเราแล้วมันก็เลยเอาตัวเราเนี่ยไปกระทำ เอาตัวเราไปดูจิตเอาตัวเราไปรู้จิตเอาตัวเราไปไล่รู้ละปล่อยวาง แต่ที่สุดนั้นความไล่รู้เอาตัวเราไปไล่รู้ละปล่อยวางเนี่ยมันก็คือแอบแฝงโดยมีตัวเราเนี่ย ที่จะมีส่วนได้เสีย อยู่ในใจลึกๆตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ย ปฏิบัติด้วยอวิชชา เดินจงกรมก็เดินด้วยอวิชชานั่งก็นั่งด้วยอวิชชาทำอะไรก็รู้เห็นก็ดูด้วยอวิชชา มันจะสิ้นอวิชชาก็คือรู้แจ้งว่าเนี่ย มันมีความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยแอบแฝงอยู่ในใจลึกๆในการปฏิบัติมันก็เลยเอาตัวเราเข้าไปกระทำ นั้นความคิดความรู้สึกว่าเป็นตัวเราในใจลึกๆแล้วเอาตัวเราไปกระทำเนี่ยให้เห็นว่ามันเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่งไม่ได้เป็นตัวตนจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เริ่มเห็นค่ะ เริ่มเห็นเหมือนต้นจิตทุกครั้งที่จะเริ่มปฏิบัติจะเห็นความตั้งใจ ค่ะ ค่ะ
แต่โยมปฏิบัติมาดีมากแล้วนะ แล้วล่ะแสดงว่ามันผ่านการปฏิบัติมาได้ดีได้รู้เห็นละเอียดชัดเจนมากแล้วล่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันมีกิริยามีการกระเพื่อมมาเห็นว่าเราเนี่ยมันแอบมีแอบแฝงมี ตัวเราซ่อนอยู่ในใจลึกๆโดยที่เราไม่รู้ตัว เอาเราไปดูรู้เห็นจิต เอาเราไปพยายามรู้เห็นสภาวะ เพื่อเราเนี่ยไปเป็นสภาวะเพื่อเราเอาไปได้สภาวะไปครอบครองสภาวะ
คือโยมจะรู้สึกอย่างนั้นบ่อยมากเลยค่ะตอนที่เรารู้ตัวว่าเราเริ่มกระทำเนี่ยใจมันจะกระเพื่อมแล้วมันก็จะเหมือนกับ มีตัวเราไปรองรับความกระเพื่อมนั้น
นั่นแหละพอมันใจกระเพื่อมก็มีตัวเราไประงับความกระเพื่อมเพื่อให้ไม่กระเพื่อมเพื่อไม่ว่างเปล่าเพื่อสงบระงับไอ้นี่มัน
ค่ะ
เพราะว่าเหตุที่เป็นเช่นนี้อย่างที่หลวงตาบอกก็คือ ในใจลึกๆเรามีอวิชชาตัณหาอุปทานแอบแฝงไว้ในใจลึกๆเนี่ยมันยึดเป็นตัวเราเป็นของของเราแอบแฝงไว้ในใจลึกๆมันก็เลยไม่สิ้นที่จะเอาตัวเราไปกระทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเรา ต้องเห็นตรงนี้รู้ต้องทันตรงนี้ว่าความคิดความรู้สึกตัวนี้ในใจลึกๆมันเป็นสังขารปรุงแต่ง
ค่ะค่ะ
พ้นจากสังขารปรุงแต่งเป็นความว่างไม่มีอะไรความสังขารปรุงแต่งมันเกิดขึ้นมาจากความว่างของใจ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นความรู้สึกว่างนะเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเลยแล้วก็เป็นสังขารปรุงแต่งปรากฏขึ้นมาแล้วก็ดับหายไปในความไม่ปรากฏ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เห็น ตรงนี้ก็เห็น
แล้วก็มีสังขารปรุงแต่งเกิดมาจากความไม่ปรากฏแล้วดับหายไปในความไม่ปรากฏอะไร แล้วก็ปรุงขึ้นมาอย่างเงี้ยเรื่อยไปจนกว่าจะสิ้นอายุไขถ้าสิ้นยึดจริงๆอ่ะมีแต่สังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสอุปาทิเสสนิพพานไปแล้วครั้งหนึ่ง หมายถึงว่าก่อนตาย คือเป็นสอุปาทิเสสนิพพานนิพพานไปก่อนตายแล้วคือมีแต่สังขารเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแล้วดับหายไปในความไม่มีอะไรแต่ผู้ยึดถือไม่มี มันก็เลยสิ้นผู้ยึดบ้านถือบ้านก็เลยนิพพาน นิพพานก่อนตายเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานแต่เมื่อนิพพานแล้วเนี่ยสังขารก็ยังเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นขันธ์ห้าเป็นสังขารที่เป็นขันธ์ห้าทำงานตามปกติธรรมชาติที่ไม่ได้มีการยึดถือ ก็ขันธ์ห้าก็ทำงานเกิดดับไป จนกว่าจะสิ้นอายุขัยสังขารที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ย ก็ดับไป เหลือแต่ ใจที่ไม่ปรากฏอะไรไม่มีอะไร เรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์ที่หรือธาตุรู้บริสุทธิ์ที่ไม่ปรากฏอะไรเลยมีแต่ความรู้แจ้งว่า สิ้นยึด บัดนี้สิ้นยึดแล้วสิ้นตัวตนของผู้ยึด สิ้นตัวตนของผู้หลง สิ้นผู้เสวยแล้วนิพพานแล้วภพชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพชาติหน้าใหม่ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดได้จบสิ้นลงโดยสมบูรณ์แล้ว